สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่กรุงมิวนิกนะครับประเทศเยอรมนีนะแล้วก็อยู่ในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Huawei นะครับอย่าง Huawei Mate 30 Series นะครับรอบนี้เปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับคือ Mate 30 แล้วก็ Mate 30 Pro นะครับไม่นับพอดีไซน์ Mate 30 แล้วก็ตัว Mate 30 Pro เนี่ยนะครับแยกด้วยกันอีกเป็น 2 รุ่นก็คือ Mate 30 Pro ธรรมดากับ Mate 30 Pro ที่เป็นรุ่น 5G นะครับ สมาร์ทโฟนทั้งหมดเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวันนี้คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปจับเครื่องจริง Mate 30 นะครับทั้ง Mate 30 Pro และ Mate 30 เฉยๆนะครับแล้วก็พร้อมกับให้ดูว่าฟีเจอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับพร้อมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe และไปชมคลิปกันเลยครับ และนี่ก็คือ Huawei Mate 30 Pro นะครับรุ่นนี้นะฮะเป็นเรือธงเลยนะครับรุ่นล่าสุดของทาง Huawei เลยนะครับที่เปิดตัวในงานก็คือตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วมันจะมี Mate 30 Mate 30 Pro ใช่ไหมตัวนี้คือรุ่น Pro เลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับหน้าจอนี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่านะครับเป็นหน้าจอแบบCurve OLED นะครับ Huawei Horizon Display หรือว่าที่เขาบอกว่าที่ตอนแรกมันหลุดมาว่าเป็นหน้าจอแบบ Waterfall นะครับ ตัวนี้นี่นะครับขอบตรงนี้เนี่ยมันกินพื้นที่กว่า 88 องศาเลยนะครับทำให้มันเกือบจะชิดขอบเลยนะแล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็น OLED นะครับ 6.53 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย Full HD Plus นะครับก็คือคมชัดมากแล้วก็จอมันสีสวยมากอะทุกคนก็คือสีมันค่อนข้างสดนะครับตัว Response ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ขอบของเขาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นขอบแบบ โค้งลงมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ปุ่มปรับระดับเสียงนะครับแต่ยังคงมีปุ่ม volume อยู่นะครับปุ่ม volume อยู่บริเวณอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีแดงๆทรงแบบ Leica นะครับอันนี้ก็ยังคงมีไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ กล้องนี่นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ Mate 30 Pro เนี่ยนะกล้องหน้าก่อนเลยนะครับมันมี notch screen ก็จริงถามว่าเหตุผลทำไมถึงต้องมี notch เพราะว่า มันใส่พวกเซนเซอร์ 3D เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องความละเอียด 32 ล้านพิกเซลอยู่ข้างในนี้นะครับไอตัว 3D เนี่ยมันทำให้มันสามารถ สแกนใบหน้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นรวมถึงมีตัว gesture control ตรงนี้มันจะตรวจจับเวลาเราปัดมือปัดไปปัดมามันจะสามารถ control สมาร์ทโฟนได้นะครับอันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของตัว Mate 30 Pro นะครับ มาดูตัวเครื่อง อ๋อที่บอกลืมบอกไปนะครับตัวนี้ลำโพงสนทนาไม่มีนะครับขอบ เรียบมากเพราะว่าลำโพงสนทนาอยู่ตรงนี้ฝังไว้ข้างใต้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวโมโนอยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่องตรงนี้นะครับถ้าใส่ซิมการ์ดเป็น2ซิมนะมันจะมีรุ่นMate 30 Pro ธรรมดากับ Mate 30 Pro ที่เป็นตัว 5G นะตัว 5G จะรองรับ 5G 1 ซิมแล้วก็อีกซิมหนึ่งเป็น ตัว 4G นะครับ antenna เสาอากาศของรุ่น Mate 30 Pro 5G เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 14 จุดแต่พอ 5G นะแล้วก็รวมๆมี 21 จุดก็คือมีเสาอากาศทั่วตัวเลยมันรองรับ 5G ได้ถึงแบบ First Wave แล้วก็ Second Wave ได้ด้วยนะครับเราเห็นตัวเครื่องด้านหน้าไปแล้วนะครับเรามาดูตัวเครื่องด้านหลังกันบ้างนะครับผมเลือกที่จะ hands on สี Emerald Green นะครับ มันมีเหตุผลนะทำไมผมถึงเลือกสีนี้นะ เพราะว่าสีนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง texture ใหม่นะครับ บนล่างมันจะไม่เหมือนกัน ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบ glossy นะครับ ก็คือเป็นกระจกแบบ glossy ส่วนข้างล่างเนี่ยมันเป็นแบบด้านนะครับ ที่ไม่เก็บลายนิ้วมือนะ เวลาจับถูไปมาเขาไม่ติด แล้วก็มันจะมีความฝืดเล็กน้อยนะครับทำให้เวลาที่เราถือเนี่ยมันเครื่องไม่หลุดง่ายๆนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบใหม่ที่ดีมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับของ Mate 30 Pro นะครับ มันเป็นกล้อง Leica 4 ตัวด้วยกันนะครับเขาก็มีชื่อเรียกนะเป็น Super Sensing Cine Camera นะครับ ก็คือเป็นกล้องที่ มีกล้องหลักความละเอียด 40 ล้านพิกเซล อันนี้เช่นเดียวกับ Mate 30 นะ จะมีกล้อง Ultra Wide ที่มีความละเอียดสูงนะครับ 40 ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้นะครับ คือรุ่นนี้มันทำ 4K ได้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็ HDR ได้แทบจะทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากจะ ถ่าย วิดีโอ 4K แล้วมันยังมาพร้อมกับความสามารถในการเร่ง ISO ในสูงขึ้น เดี๋ยวก็จะมีโซน demo ให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้ดีมากขึ้นแค่ไหนนะ ส่วนดีไซน์ที่เห็นกล้องเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะครับ มันมีเหตุผลนะ Huawei เขาบอกว่าแรงบันดาลใจของเขาก็คือมาจากกล้อง Leica นั่นเองนะครับ ที่ตรงนี้เห็นป่ะเวลาเราถือจะเหมือนกล้อง Leica เลยใช่ไหมเจ๋งมากอันนี้เจ๋งมาก สวยงามมากๆนะครับ เครื่องนี้ นี่นะครับ แฟลชของรุ่นนี้นะฮะ สว่างโล่เลยนะครับแฟลชนี่ไม่ธรรมดาดีไซน์ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ มีความเป็นกล้อง Leica สูงมาก แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ทุกคนสงสัยนะครับ ถามว่า Mate 30 Pro เนี่ยนะครับไม่มีปุ่มปรับระดับเสียงแล้วมันปรับระดับเสียงยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ วิธีการก็คือ double tap ตรงขอบนะครับ เวลาใช้งานใช่ไหมแล้วก็ double tap ลงไปปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะขึ้นตัวปรับระดับเสียงมานะครับ เห็นป่ะเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ทำได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันได้2ด้าน อันนี้ก็สะดวกสำหรับคนถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เห็นปะ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัว gesture อีกนะครับ ในการควบคุมต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องแตะสมาร์ทโฟนเลย ซึ่ง มันทำได้เพราะมันมีกล้องตัวตรวจจับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือ Huawei Mate 30 นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นใน Mate 30 Series นะครับ ตัวนี้นะฮะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นรองแล้วกันนะครับ ก็มีบางจุดที่ แตกต่างไปจากตัวพี่ของเขานะครับ อย่างเช่นหน้าจอจะไม่เป็น waterfall นะครับ จะเห็นว่าหน้าจอเขาเป็นหน้าจอปกติธรรมดาเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยดูแล้วมีความหนาแล้วก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ กับ Mate 30 Pro นะครับ แต่ว่าความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีกล้อง เป็น Super Sensing เป็นแค่ Triple Camera เท่านั้นนะครับสำหรับตัว Mate 30 นะ สเปคข้างในนะครับเป็น Kirin 990 เช่นเดียวกันนะครับ 7 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้หน้าจออยู่ที่ขนาด 6.62 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ OLED นะครับ ก็มีตัวเซ็นเซอร์การนิ้วมืออยู่ข้างใต้หน้าจอแล้วนะครับ จากที่ Mate 20 มันไม่มีเนาะ ตัวนี้ก็มีแล้ว แล้วก็ตัวนี้รองรับ 40 วัตต์ ชาร์จนะครับ 40 วัตต์ Super Charge นะครับ แล้วก็ 27 วัตต์ Wireless Fast Charge นะครับ แบตเตอรี่ของ Mate 30 เครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ความจุ 4,200 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ EMUI 10 หรือว่า EMUI 10 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูทีละส่วนกันนะ ผมจะลอง demo ให้ดูนะครับ ก็อย่างรุ่นนี้นะจุดเด่นมันก็คงเป็นเรื่องของ performance ที่เป็น Kirin 990 นะครับ เช่นเดียวกับตัวรุ่นพี่ของเขานะ แล้วก็เรื่องกล้องที่เรียกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจ่ายราคาสูงมากจนเกินไปนะครับ รุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ มาดูที่ด้านหลังตัวเครื่องของ Mate 30 เฉยๆบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะดีไซน์ออกมาในรูปแบบเดียวกันก็คือตัวฝาหลังกลมๆตรงนี้นะครับเขาออกแบบมาให้เหมือนกับได้แรงบันดาลใจมาจากกล้อง Leica นั่นเองนะครับ จากที่รุ่นก่อนหน้านี้เป็น Porsche design เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเขาบอกว่ามันซ้ำและมีคนทำตาม ก็เลยเปลี่ยนเป็นวงกลมแทนนะครับ ตรงนี้ได้มาจากดีไซน์ของกล้อง Leica นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีสัญลักษณ์ของ Leica บอกระยะของเลนส์ต่างๆนะ แล้วก็ตัววัดอุณหภูมิค่าสีอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยเป็นกล้องแบบ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีกล้องหลักความละเอียด 40 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คมชัดแน่นอน แล้วก็กล้องตัวที่ 2 เป็น Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง telephoto 8 ล้านพิกเซล ซูมได้ 3 เท่านะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับ Mate 30 เฉยๆ เพราะว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่า คือเปิดตัวมาถูกกว่า Mate 30 Pro นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจทีเดียวสำหรับเจ้า Mate 30 รุ่นเล็กเครื่องนี้นะครับ ทุกคนครับตรงนี้คือสถานที่ที่เป็นห้องสำหรับทดสอบ โหมดกลางคืนนะครับ การถ่ายกลางคืน ประสิทธิภาพการถ่ายกลางคืนของ Mate 30 แล้วก็ Mate 30 Pro นะครับ ต้องบอกเลยว่ามืดมากๆจนกล้องที่ผมถือเนี่ย บอกว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ มันมืดจริงๆนะฮะคือไม่มีแสงเลยนอกจาก นี่นะฮะจะมีแสงในตู้ปลานะครับ ซึ่งคุณพี่คนนี้ท่านกำลังเล่นอยู่นะฮะไม่เป็นไรเราจะมาดู ตู้ปลาที่มืดตื้อๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาถ่ายมาแล้วมันจะเห็นอะไรบ้างนะครับ ความน่าแปลกของเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คือ Mate 30 Pro เนี่ยมันเห็นนะครับ สิ่งที่อยู่ในตู้ซึ่งขณะเดียวกันกล้องผมเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ จะเห็นว่ากล้องนะมันถูกส่องลงไปในตู้ปลาที่มันมืดมิดนะครับ แน่นอนว่า กล้องผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยฮะ เห็นปะข้างหลังคือมองไม่มีอะไรเลย แต่ว่าใน Mate 30 เนี่ย มันมองเห็นได้จริงๆนะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาได้ด้วย โดยที่เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ คือ ว้าว ก็คือถ่ายออกมานะครับ สว่างอย่างนี้เลยนะครับอันแน่พ่อหนุ่มคนนี้ลองของครับ เขาเอา P30 Pro ขึ้นมาถ่ายนะครับ ปั๊บกดเข้าไปหนึ่งที จะเห็นว่า Mate 30 Pro เนี่ยไอ้เครื่องที่มันอยู่เนี่ยสว่างกว่ามาก สุดยอด ทุกคนครับ ตู้ปลาเมื่อกี้ว่าพีคแล้วนะฮะ ภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือข้างหน้ามันมีต้นไม้นะครับ แต่ว่า มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็พนักงานของ Huawei นะครับเขากำลังถ่ายมันด้วยโหมดธรรมดาในกล้อง Ultra Wide นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาได้อะไรจากภาพนี้นะครับ นี่นะฮะ จะเห็นว่า <laughs> ได้ต้นไม้เฉยเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงนะครับ บอกว่า low light นี่โหดมากจริงๆ อันนี้คือเขาก็กำลัง demo ให้ดูนะครับ เรื่องนี่เห็นไหมคือมันเจ๋งมากนะ ตัวนี้มันมี AI eyes นะครับ มันจะ track หัวเขาเห็นไหมนี่ให้ดู คือมันหมุนตามหัวของเขานะครับสมมติว่าเขาหมุนหัวมาเห็นไหมมันก็หมุนตามเฮ้ยอันนี้ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับเวลาที่คนที่แบบว่าดูมือถือก่อนนอนใช่ไหมแล้วก็ถือแล้วก็หล่นใส่มือบางทีคอมันก็เอียงไปเอียงมานี่ อันนี้ฟีเจอร์นี้ช่วยได้นะครับนี่ เจ๋งมากครับ สำหรับฐานนี้นะครับเป็น Huawei Game Center นะครับก็คือโชว์ประสิทธิภาพของ Mate 30 Pro แล้วก็ Mate 30 ในการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โซน demo นะผมคงไม่ได้เล่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวแอบดูคนอื่นเขาเล่นกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือ เล่นด้วยสมาร์ทโฟนอยู่นะครับ นี่เห็นไหมแล้วเขาก็ cast ภาพขึ้นจอไปนะครับน่าจะเป็นเกม PUBG นะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันเล่นแล้วมันลื่นสักขนาดไหนนะครับ ทางนี้นะครับคือการที่ เขาทดลองเล่นให้ดูเลยนะครับว่า Mate 30 Pro เครื่องนี้นะครับ เล่นเกม PUBG ได้ลื่นขนาดไหนนะครับ การปรับแต่งค่าแบบสุดนะฮะจะเห็นจากหน้าจอได้เลยนะครับว่า เห็นไหมจังหวะการเก็บของนี่คือ smooth มากๆนะครับ รวมถึงเดี๋ยวลองดูนี่คือ cast ไปด้วยนะ เล่นไปด้วย cast ไปด้วย นี่นะครับ คือทำได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับ แต่ว่าเขาไม่ยอมตอบโต้เลยนะ ก็จะโดนยิงตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมคือลื่นมากนะครับ Kirin 990 ตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ อันนี้เป็นฐานสำหรับการทดสอบ slow-mo นะครับ
Are you ready?
Ready.
Okay. One, two, three.
นี่นะครับ ถ่ายมาเสร็จแล้วก็ มันจะประมวลผลนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้วิดีโอแบบไหนนะครับ อันนี้คือวิดีโอเล่นอยู่นะครับ ทุกคนก็คือ ช้ากว่าเดิมเนี่ย ประมาณ 256 เท่าใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันขึ้นที่หน้าคลิปนะครับ ก็คือเนี่ย จนถึงป่านนี้นะครับ ยังไม่ปล่อยลงมาเลยอ่ะ คือผมกดเร็วไปด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองดูตอนที่มันตกลงมาใส่ ไอตัวสีข้างล่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะ ตรงนี้เป็น demo zone ที่เป็น Super Charge นะครับ ก็คือระบบชาร์จเร็วของ Mate 30 Pro แล้วก็ Mate 30 นั่นเองนะครับ โดยรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว 40 วัตต์นะครับ แบบมีสายนะ Super Charge 40 วัตต์ แล้วก็ ระบบชาร์จเร็วแบบไร้สาย 27 วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เสริมกันที่มันมีตัวน่าสนใจก็คือ ตัว แท่นวางในรถนะครับ ที่มันสามารถดูดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปลอง demo ให้ทุกคนดูนะ นี่นะครับ เอานะดูที่มือเขานะ ปึ๊บวางเข้าไป
有拍一点点，可是我想等下再拍。
แล้วก็ชาร์จนะครับ พอดึงออกมา
是不是在的？
เอาดึงสิเห็นไหมมันก็จะหดกลับเข้าไปเลยนะครับ พอจะวางเข้าไปมันก็จะแหกออกมาเหมือนเดิมโอ้โหสุดยอดมากนะครับอันนี้ และทั้งหมดนี้ก็คืองานเปิดตัว Huawei Mate 30 แล้วก็ Mate 30 Pro นะครับจากบรรยากาศในงานแบบคร่าวๆนะฮะพร้อมทั้งการลองจับลองเล่นตัวเครื่องนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆนะครับทั้งคู่เลยนะครับทั้ง Mate 30 แล้วก็ Mate 30 Pro นะครับ2รุ่นนี้นะครับ ส่วนวันวางจำหน่ายในไทยแล้วก็ราคานี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ สงสัยอะไรอยากพูดคุยอะไรกันคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าพอจะตอบได้ก็จะเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ